เวลา 17:55 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุ วัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขน ในการพระราชทานเพลิงศพ เรือตรีสันติลุนเพ ซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากไตวายเรื้อรัง เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2567 สิริอายุได้ 88 ปี เรือตรีสันติลุนเพเกิดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2479 เป็นบุตรของหม่องลุนเพกับนางกุหลาบลุนเพสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนอัสสัมชัญและระดับอุดมศึกษาจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยเป็นผู้สนใจศึกษาด้านดนตรีมาตั้งแต่อายุ 14 ปี มีโอกาสไปศึกษาต่อด้านเรียบเรียงเสียงประสานสำหรับคอรัสที่ประเทศอิสราเอล และยังสำเร็จการศึกษาด้านดนตรีจาก Trinity College of London ในปี 2527 เข้ารับราชการที่หมวดขับร้องแผนกดนตรีกองทัพเรือ และมีโอกาสถวายงานเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในหลายโอกาส เรือตรีสันติลุนเพเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง มีผลงานด้านขับร้องเพลงรักชาติ และเพลงคลาสสิก โดยเฉพาะเพลงพระราชนิพนธ์ ความฝันอันสูงสุด และเราสู้ ทั้งยังเป็นผู้ที่ตนประกอบคุณงามความดี บำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่ประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีสากลขับร้อง พุทธศักราช 2558
วันนี้เวลา 19:35 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังเดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีทรงเป็นประธานในพิธีปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งหรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ 32 ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการ To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2551 ปีละ 2 ครั้งช่วงปิดภาคการศึกษาใช้การจัดสรรโควต้าให้แก่สมาชิก To Be Number One ช่วงอายุระหว่าง 14-21 ปีทั่วประเทศ กำหนดระยะเวลาค่าย 6 วัน 5 คืน สำหรับรุ่นที่ 32 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24-29 มีนาคม 2568 มีสมาชิกชมรม To Be Number One ทั่วประเทศเข้าร่วมจำนวน 500 คนในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งหรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ 32 แล้วทอดพระเนตรวิดีทัศน์กิจกรรมใน To Be Number One Camp และการแสดงความสามารถของสมาชิกซึ่งเป็นผลจากการฝึกฝนทักษะในค่ายจำนวน 7 กิจกรรมที่มีแนวคิดที่ต้องการให้โอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชนที่เท่าเทียมกันเพื่อพัฒนาทักษะทางร่างกายอารมณ์จิตใจและสังคมใช้กระบวนการกลุ่มเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เช่นการค้นพบความสามารถของตนเอง เกิดความเชื่อมั่นภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าในตนเอง โดยมีวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเป็นไอดอลร่วมกันฝึกฝนให้สมาชิกเกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะ โดยเฉพาะเรื่องการเป็นแกนนำ ตลอดจนพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่นการแสดง การเต้น การร้องเพลง การใช้ภาษา การเล่นกีฬาและดนตรี โดยสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ จากการประเมินผลพบว่าสมาชิกค่ายรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองมากที่สุด ในการแสดงความสามารถถวายเพื่อทอดพระเนตร และมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในหลายด้าน หลังจบการแสดงผู้แทนสมาชิกกราบทูลรายงานความรู้สึกในการเข้าค่าย และร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตน ในการนี้มีพระดำรัสแก่สมาชิกชมรม To Be Number One
เมื่อวานแผ่นดินไหว พวกเราโอเคไหม โอเคนะ ความจริงก็ไม่เคยคิดว่า ประเทศเราเนี่ยจะมีแผ่นดินไหวที่รุนแรงแบบนี้นะ ครั้งนี้ก็รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเพราะตึกที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างก็มีตึกมีการถล่มด้วย แล้วก็เป็นตึกที่ มีคนติดอยู่ในนั้นเยอะแยะก็ตอนนี้ก็กำลังช่วยเหลือกันอยู่ ยังไงก็ตามเมื่อพวกเราทุกคนที่นี่ปลอดภัยก็ดีแล้วนะ จากที่ฟังน้องๆผู้แทนสมาชิกค่ายกล่าวถึงความรู้สึก ก็ทำให้เชื่อได้ว่า ครอบครัว To be number one ของพวกเราจะยิ่งเพิ่มและขยายเครือข่ายต่อไปอีกอย่างมากมาย เพราะทุกคนต่างก็พูดเหมือนกันว่า สิ่งดีๆที่ได้รับจากค่ายนี้ จะนำกลับไปสร้างและสานต่อจากรุ่นสู่รุ่นตลอดไป ได้ยินแล้วก็รู้สึกดีใจนะ ที่สังคมของพวกเราประเทศชาติของพวกเรา ในอนาคตจะมีเด็กๆ และครอบครัว To be number one เติบโตเป็นคนเก่งและดีต่อๆไป ยังไม่มีที่สิ้นสุด
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังสมาคมราชกรีฑาสโมสรเขตปทุมวันในการแข่งม้านัดพิเศษชิงถ้วยพระราชทานเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ครั้งที่ 41 ซึ่งเป็นการแข่งม้าที่ผสมหรือเกิดในประเทศไทยไม่จำกัดอายุระยะ 1,900 เมตรเป็นการแข่งโดยการต่อน้ำหนักโดยให้น้ำหนักสูงสุด 61 กิโลกรัมและน้ำหนักต่ำสุด 51 กิโลกรัมโดยปีนี้มีม้าเข้าแข่งจำนวน 8 ม้า การแข่งม้านัดพิเศษชิงถ้วยพระราชทานเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เริ่มขึ้นเมื่อปี 2507 ในระยะ 9 เฟอร์ลอง ต่อมาปี 2543 ได้เพิ่มระยะเป็น 1,900 เมตร ปี 2545 ได้ลดระยะเหลือ 1,540 เมตร ปี 2550 ได้ลดระยะเหลือ 1,300 เมตร และในปี 2554 ได้เพิ่มระยะเป็น 1,560 เมตร และปี 2567 ได้เพิ่มระยะเป็น 1,900 เมตร โดยการแข่งมีกติกาอยู่ว่าม้าคอกใดชนะถึง 3 ครั้งจะได้ถ้วยพระราชทาน
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานมูหมัดอารอพัดปิพลปืนเล็กกองร้อยทหารพรานที่ 4914 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 49 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดลอบยิงขณะปฏิบัติศาสนกิจและศีลอดเปิดปซที่มัสยิดเมาะตูรอบ้านเมาะตูรอบ้านย่อยบ้านจะแนะหมู่ที่ 2 ตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ที่โรงเรียนพระดาบสมูลนิธิพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและให้โอวาทแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ 47 ปีการศึกษา 2567 ในโอกาสสำเร็จการศึกษาโดยมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสคณะกรรมการมูลนิธิผู้บริหารสำนักงานมูลนิธิโรงเรียนพระดาบสร่วมในพิธี ปีการศึกษา 2567 มูลนิธิพระดาบสได้เปิดรับสมัครบุคคลผู้ได้โอกาสทางการศึกษาและขาดแคลนทุนทรัพย์เข้าศึกษาเป็นศิษย์พระดาบสตามหลักสูตรวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสจำนวน 72 คนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเปิดสอนใน 7 หลักสูตรประกอบด้วยช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างยนต์การเกษตรพอเพียงช่างซ่อมบำรุงช่างไม้เครื่องเรือนและช่างสีอาคารช่างเชื่อมและเคหภิบาลตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน 2567 และสำเร็จการศึกษาในวันที่ 30 มีนาคม 2568 เป็นชาย 56 คนและหญิง 16 คน มีการฝึกทักษะอาชีพแบ่งเป็น 4 ช่วงได้แก่การฝึกทักษะพื้นฐานช่างเป็นเวลา 4 เดือนการฝึกทักษะเฉพาะทางเพื่อเข้าสู่อาชีพ 5 เดือนการฝึกงานในสถานประกอบการ 2 เดือนและการประเมินผลเตรียมความพร้อมก่อนสำเร็จการศึกษา 1 เดือนโดยผู้สำเร็จการศึกษามีงานทำแล้ว 67 คนรับราชการทหาร 4 คนและประกอบธุรกิจส่วนตัว 1 คน ในช่วงบ่ายพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการและสื่อการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพช่างทาสีและวัสดุเคลือบผิวระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับบริษัท TOA Paint ประเทศไทยจำกัดมหาชนเพื่อดำเนินการด้านพัฒนาบุคลากรออกแบบวิธีการฝึกอบรมและพัฒนาครูผู้สอนพระดาบสให้ตรงตามหลักสูตรการเรียนการสอนวิชาชีพช่างทาสีและวัสดุเคลือบผิวและสร้างสื่อการเรียนการสอนตามวิชาชีพซึ่งบันทึกข้อตกลงนี้มีกำหนดระยะเวลา 5 ปีระหว่างปี 2568 ถึง 2572 เพื่อช่วยพัฒนางานด้านวิชาการของโรงเรียนพระดาบสให้ได้มาตรฐานและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น